Sound check คอนนุกวันนี้ทุกคนคืนสุดท้ายของการทัวร์ใต้เนาะวันนี้เป็นไงมั่งที่นางไปบุ๋มยังลงคลิปไม่หมดเลยนะทุกคนคลิปที่น้องไปเชียร์ไปโอดิโอเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงให้ดูอีกทีนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงให้ดู ไงเธอเปลี่ยนชุดเร็วจังไปดูเพื่อนอีกชุดหนึ่งต้องใส่เสื้อเจิด มีผ้าพันคอซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนชุดเร็วมากจ้ะพ่อเอ้ยเอ็นดูอ่ะ วันนี้ไม่รู้อ่ะทุกคน บุ๋มมีความรู้สึกทำไมบุ๋มรู้สึกว่าปายจะมาเซอร์ไพรส์แต่พอไปดู ตอนน้องปาย ไอ้นี่รวมพลที่สนามแข่งอ่ะ เขาบอกว่าปายจะขึ้นเครื่องปายขึ้นเครื่องกลับอะไรอย่างเงี้ยกลัวน้องไปขึ้นเครื่องไม่ทัน เอ๊ะปายมีงานเปล่าเดี๋ยวต้องไปเช็คสิว่าพรุ่งนี้ปายมีงานหรือเปล่าแต่ใดๆคือ น้องมาร์คก็บอกว่าจะมาอาจจะมาดูพี่นุกเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยงงอยู่เหมือนกันหรือว่าเขาหลอกเราว่า เขาจะกลับ แต่จะมาเซอร์ไพรส์เพื่อนนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เดาเอานะจ๊ะ เดาเอาค่ะเดาเอาเนาะหมอเดา รอดูรอดู
เห็นเนื้อขาวๆที่ทำพี่เบาใจซี
พามัน เรามันเข้าไม่พามันวังมีเกียรยานเป็นลมจักรยาน
วันนี้ไม่โดนด่าแล้ววันนี้ไม่โดนด่าแล้ว
ท่องเนื้อมาแล้ว
ลมมันพันผ่านลมหนาว
ว้าว
ลงคือสาวจืนต่างรับฟัน
มัมมัมมัม
พี่ชายมอบมองน้องสาว พี่ชายและแอบมองน้องสาว
ตอนนั้นอาจารย์ไข่ข้างซ้ายด้วยนะฮะ
เนื้อขาวๆที่ทำพี่เบาใจเสีย เรามันเข้าไม่พามัน เรามันเข้าไม่พามันบางมีกี่ยานเป็นลมจักรยาน
เก่ง
ปล่อยแรงน้องเฮ้อ
มงคลนี่เก่งมากเลยนะ
ว้ายพี่คนใต้คนใต้
วันนี้มงคลเก่งอ้าวตายแล้วเหรอ
คนใต้คนใต้คนใต้
คนใต้ครับคนใต้ยังไม่ตายฮะ
ร้องเพลงเดียวตายซะแล้วอะไรวะฮะ อะไรนะฮะ เป็นคนใต้เป็นคนใต้กี่วันไม่รู้แต่ที่รู้ มาถึงใต้แล้วเมื่อคืน
ฮะ
ก็ปล่อยให้ลิดแบนกับผมนั่งคุยกันน่ะมงคลหายอะคิดดูว่าหายไปไหนแค่นั้นเอง
พี่อะยังดีนะถึงใต้นะ พี่เบิร์ดถึงอุดรเลย
โอ้มาทำงานเหรอ
เขาไม่สนใจ
มาทำงานไกลจังเลยวะ
ฟังด้วยนะ
บ่หูอย่างน้ำเขา ใช่หรือเปล่าใช่ไหมเอาบอกตอบว่าใช่หรือเปล่า
ผมเคลียร์ ear monitor เนี่ย ใช่ครับ อะไรเหรอ
ไม่
คืออะไรดิ
นุกบอกว่าผมเมื่อคืนถึงใต้แล้ว
อ๋อถึงใต้แล้ว
ถึงภูเก็ตแล้ว
ใช่ใช่ไหม
ผมก็ดีไงถึงภูเก็ตพี่ถึงอุดรเนี่ย
มาทำงานไกล ที่แรกก็อยู่อุดรวนเวียนไปเรื่อย อุดรมาใต้ใต้ขึ้นเหนือเหนือไปกรุงเทพเหมือนเดิม หรือบางครั้งไม่ได้อยู่ในแค่ในประเทศนะ ไม่ได้แค่ในประเทศนะ
ยังไงฮะ
สิงคโปร์ยุโรปไปหมดเลย
อาเซียนอาเซียนอาเซียน
อาเซียน ไปไกลขนาดไหนไปถาม มาจากไหนลูกโอ้ยหนูคนบ้านไอ้แล้วอยู่อุดร ก็เลยได้ไล่กันกลับไป เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อ๋อครับผมทำไงถึงได้เจอคนพื้นที่บ้างครับ
อะไรนะฮะ
ทำไงถึงอยากเจอคนพื้นที่
โอ้ยยากยากยาก ยากเลย ต้องรู้จักแหล่งอ่ะ
อ้าวรู้ได้ไงเนี่ย
พูดเล่นพูดเล่น โอ
พูดเล่นเหมือนจริงมากเลยเหรอ
้ เฮ้ยจึงพูดไป เมื่อวานไม่น่าพูดไว้เลย เมื่อวานไม่น่าพูดไว้เลย
พูดอะไรฮะ
มาวันนี้ดูดิหน้าเวทีองค์ลงเองเหลง
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา
เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามา
ว่าแล้ว อะไรนะ ไปอะไรนะ อ๋อรวมพล อ๋อ รวมพลรวมพล หน้าร้านเต็มแล้ว เฮ้ย อย่าบอกนะแม่น้อยแม่เหมาเหรอ
เต็มจริงเหรอ
ดัง ดัง พี่สาวเพลงอะไรสาวอิจฉาเหรอ ไม่ได้ร้องนานนะขอร้องหน่อยนะ